ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ละ บ่ไกลปานใดพี่น้อง ประมาณโลกว่า โลกว่า เกือบ 2 โล
โอ้ ผม
มาแล่นนั่นสันไทยแม่ๆ มาหาลูกค้า ไปส่งงานหัวกะมา เอาบ้านยายเข้าไปอีกลึกบ่ล่ะนี่
ไปนี่แม่บ่ไกลหรอก
โอ้ จ้า
หลายๆ เด้อ ได้บุญได้กุศลเด้อ
จ้า ถือไปไหวบ่ล่ะยาย ไกลบ่ล่ะ เกิบก็บ่ใส่
อันว่าเอ้ย อย่าว่าแม่จังจังจี้เสือช้างเห็นหญ้าเห็นจ่าอยู่บ้านใดก็
อยู่ขอนแก่นแม่ อยู่ขอนแก่น
แม่ว่าอยากขอเงินไปซื้อข้าวจักโลได้บ่ว่า
โอ้
บ่มีผู้เลี้ยงแม่นว่า
เอาอยู่ผู้เดียวติ
อยู่ก็อยู่สองคน ทั้งตาบอดผู้หนึ่ง น้องสาวตาบอด
เอาติ
จ้า อันก็มีแต่เอื้อยละหากิน
ติ
กินน่ะ
อยู่ไสล่ะ เฮือนเข้าไปอีกลึกบ่ล่ะยาย
ไปบ่ไกลปานใดดอก
ได้ย่างอีกไกลบ่นี่ ให้ไปส่งเฮือนบ่
บ่ บ่ไปส่งก็ได้ลูก แม่ไปเอาก็ได้ดอก แม่สิค่อยไปเอา
ลูกหลานก็บ่ได้ร่ำรวยบ่ได้หลายเด้อ เอายายเอา
จ้า สาธุ
ไปซื้อข้าวกินเด้อ
รวยหลายๆ เด้อ
จ้า
โชคหมานเด้อ
จ้า มันหมานตัว
โชคมีลาภ
มื้ออื่นเลขก็ออกตัวมื้ออื่น
ร่ำรวย
ได้ตัวใดบ่ ได้ตัวดีบ่
โอ้ ใจก็จักใจอีหยังล่ะ
มักบ่ มักตัวใดจักตัวบ่ ให้จักตัวนี่ นี่
สี่สี่ไป
มัก 44 เอ้า บ่แม่นเข้าล็อกอยู่ติ
ไป
เออ
ฝัน
เอา
ว่ามียิ่งมานอนนำกัน
เออ
เฮียงกันอยู่สามคน เลี้ยงซ้ายได้อยู่แม่ก็
หนูก็ว่าบ่ได้จังไรได้เว้าซื่อๆ ฝันว่าได้อันนี่ล่ะ ได้สี่นี่ล่ะ เลขสี่นี่ล่ะ สองคืนติดกันคือกัน แม่นมันสิเข้าอยู่ติ
บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ มันสิบ่ 344 บ่สิ
เออ
ได้ว่า เออ คิดว่าอยู่ดอก ของบ่มีเงินซื้อดอก เว้าซื่อ
เออ มักตัวนี้ล่ะว่าติยาย
มักคักอยู่
เอ้า
แม่
เออ ให้เทียบเป็นโชคเป็นลาภเนาะพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งจัก
จ้า 344 เนาะยายเนาะ
5 บาท 10 บาทเด้อล่ะ
จ้า
คันห้าเป็นจังบุญวะ
จ้า แม่นอยู่ยาย เอา
เป็นจังบุญจังได้ฮับยายมานั่นล่ะ คัน
จ้า
โชคมีลาภนำแม่
แม่ <laughs> เอ้ย ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่แม่ 344 เนาะ
แม่น
เบิ่งรถดีๆ เด้อจ้า พุ่นน่ะ จ้า รถมาแล้ว
เป็นหยังดอกนี่แม่
ไปจ้า โอ้ย มีหลายก็สิให้หลายอยู่ล่ะแม่ จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะ